จิตสำนึกของแท้ของเราเท่านั้นเป็นจิตอันผุดผ่องแท้โดยธรรม สำหรับกิเลสตัณหาอุปาทาน เป็นสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาแฝง เข้ามาสิง เข้ามาครอบงำจิตอยู่ จนทำให้ชีวิตต้องดิ้นไปในดงทุกข์ เหยียบขวากหนามของความขมขื่นนานาประการ ส่วนเซเถไถลล้มลุกคลุกคลาน จนเกิดอาการต่างๆ สร้างความเศร้าหมองให้แก่จิตใจ ซึ่งสิ่งเศร้าหมองเหล่านั้นได้แก่ ความโลภ ความโกรธ ความพยาบาท ความเบียดเบียน ความลบหลู่ คุณคน ความริษยา ความตระหนี่หวงแหน มารยา ความถือตัว ความมัวเมา และความประมาท เป็นอาทิ สิ่งโสมมเหล่านี้ทำให้ชีวิตต้องโศก โลกก็เลยเศร้าเร้นลึก ซึ่งกิเลสตัณหาอุปาทาน อันเป็นสิ่งสกปรกนี้ มิใช่สิ่งปรารถนาของใคร มันมิใช่ธาตุแท้ของผู้ใด มิใช่สิ่งเอื้อต่อความสุขตามธรรม มันเป็นเพียงแขกจรเข้ามาเท่านั้น แต่ความเขลาทำให้เราไปบำรุงบำเรอมัน เสียจนอ้วนพรีมีกำลังวังชา แล้วยึดครองใจของเราไปเสียได้ ดังนั้นวัดปฏิบัติ ที่อยากจะแนะนำจึงมุ่งเน้นที่การขับไล่แขกจรอันเลวร้าย กล่าวคือกิเลส ตัณหาอุปาทานนั้น ให้ปารดไป นำอิสรภาพของใจให้กลับคืนมา คงเอกภาวะอันผุดผ่องตามเดิม การที่จะขับไล่ซาตานที่ครอบครองใจอยู่ นานๆออกไปได้นั้น เราต้องสร้างจิตใจให้มีอำนาจ บารมีเข้มแข็ง มีความแกร่กล้าในธรรม คืออินทรีย์ เจริญสติด้วยความล่วงรู้ ให้ตั้งมั่น และรักษาสัมปชัญญะความรู้ตัวไว้ให้บริบูรณ์ จึงจะมีพละกำลังพอที่จะเอาชนะอวิชชา และอุปาทาน ตัณหา กิเลส ซึ่งเป็นลูกหลานเหลนโหลนของอวิชชาเสียได้ ด้วยเหตุนี้ปฏิปทาของนักปฏิบัติธรรม จึงค่อนข้างเคร่งครัดในการบริโภค การนอน การพูด การบำเพ็ญตบะ และสามัคคีธรรมในหมู่คณะ นักปฏิบัติควรบริโภคอาหารวันละหนึ่งหรือสองครั้ง เป็นอาหารที่วิรัตจากการเบียดเบียนสัตว์ทั้งปวง บริโภคโดยการสำรวมหรือนำอาหารทุกอย่างใส่ในภาชนะเดียวกัน คลุกเคล้าให้เข้ากันเพื่อทำลายรส จำเพาะที่พอใจหรือไม่พอใจ ใครจะผสมน้ำเพื่อให้รสเจือจางลงด้วยก็ได้ อาหารที่ไม่เบียดเบียน ไม่สั่งฆ่า ไม่มีส่วนในการฆ่าหรือเป็นวัดปฏิบัติที่เคร่งครัดของนักปฏิบัติธรรม พึงสังวรไว้ว่า กำลังจะตัดกรรมตัดเวรที่ได้เบียดเบียนปวงสัตว์น้อยใหญ่มาเป็นเวลานาน จนต้องชดใช้กรรมกันอยู่ ดังนั้นต่อไปนี้จงตั้งปณิธานให้แน่วแน่ว่า เราจะไม่ทำชีวิตแม้แมลงตัวน้อยให้ล่วงไป เราจะไม่เบียดเบียนชีวิตใดๆ และใครฆ่าสัตว์เพื่อเอาเนื้อมาให้เราเป็นการเฉพาะ เราก็จะไม่บริโภคเนื้อสัตว์นั้น การบริโภคอาหารตามปฏิปทานี้ เป็นการเกื้อกูลแก่กรรมฐานโดยตรง ด้วยการบริโภคปริมาณน้อย ทำให้ไม่เกิดกามราคะ ทำให้ไม่เกิดถีนมิทะ การบริโภคอาหารไม่เบียดเบียน ทำให้ไม่เกิดกำหนัดราคะ ทำให้ไม่เกิดบ่วงเวรกับสัตว์ทั้งหลาย ทำให้เมตตาเจริญเป็นต้น แต่หากใครยังรู้สึกว่าปฏิบัติได้ยาก ด้วยมีความอยากในรสอาหาร หรือปรารถนาปริมาณมากๆ ก็พึงลองอดอาหารดู มิใช่จะสนับสนุนให้ทุกคนอดอาหาร แต่สำหรับบุคคลที่ถูกกิเลสครอบงำอยู่โดยมาก เห็นอาหารที่ชอบน้ำลายก็ไหล ได้รับอาหารน้อยก็จะกระสับกระส่าย ก็ควรลองงดอาหารบริโภคดูบ้าง เพื่อประโยชน์ต่อไป หนึ่ง พิจารณาเวทนาที่เกิดขึ้นในร่างกาย สอง เจริญความอดทนเพื่อขัดกิเลส ดังพุทธพจน์ที่ว่าความอดทนเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง สาม เจริญความเพียรเพื่อขูดกิเลส ดังพุทธพจน์ที่ว่าความเพียรเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย สี่ เข้าถึงความอยู่รอดได้โดยไม่มีอาหาร โดยไม่หวั่นไหว ดังพุทธภาษิตเปรียบเทียบว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมมีความอดทนไม่หวั่นไหว เสมือนช้างหลวงของแผ่นดิน ในข้อที่ว่าเมื่อไม่ได้รับหญ้า น้ำแม้วันหนึ่ง สองวันหรือสามวัน ก็ย่อมไม่สะทกสะท้าน ห้า พัฒนาอำนาจจิตใจให้กล้าแกร่ง ในขณะที่อดอาหารนั้น ร่างกายจะไม่ได้เคลื่อนย้ายพลังจากสารอาหาร เพราะไม่ได้รับอาหาร แต่จะเคลื่อนไหวด้วยอำนาจจิตโดยตรง ช่วงนี้นักปฏิบัติจะเห็นอำนาจจิตได้ชัด ด้วยเหตุนี้จะทำให้จิตกล้าแกร่งขึ้นมาก นี่คือเหตุผลที่มุนีผู้บำเพ็ญอิทธิฤทธิ์ทั้งหลาย มักบริโภคอาหารแต่น้อย หก เมื่อผ่านการอดอาหารมาระยะหนึ่งแล้ว จะพบความเป็นจริงที่ว่า แท้จริงแล้วความหิว และความอยากในรสอาหาร ล้วนเป็นอารมณ์ที่รุนแรง แต่งยึดถือกันมาจนเคยชินเท่านั้น เมื่อกระจ่างดังนี้ การฝึกฝนจิตใจให้อยู่เหนือความเคยชิน จากนั้นความอยากและความติดในรสอาหาร ก็จะจางคลายหายไป เมื่อเรารู้เท่าทันอนุกิเลสตัวนี้แล้ว สำหรับการอธิษฐานอดอาหารนั้นมีห้าประการคือ หนึ่ง อดอาหารขบเคี้ยว ดื่มแต่น้ำเปล่า สอง อดอาหารขบเคี้ยว ดื่มแต่น้ำปานะและน้ำเปล่า เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินจุ๊บกินจิ๊บ สาม อดอาหารหนัก รับประทานแต่ผักผลไม้และน้ำ เหมาะสำหรับคนที่ติดอุปทานในข้าวว่า ถ้าวันไหนไม่รับประทานข้าวท้องไม่อิ่มเป็นอาทิ สี่ อดอาหารคาวหวาน รับประทานแต่ข้าวเปล่าและน้ำ เหมาะสำหรับคนที่มีความอยากในรสต่างๆ ห้า จำกัดจำนวนที่บริโภค เช่น สามสิบ คำบ้าง ยี่สิบ คำบ้าง สิบห้า คำบ้าง สิบ คำบ้าง เจ็ด คำบ้าง สาม คำบ้าง เป็นต้น เหมาะสำหรับคนที่ชอบรับประทานอาหารปริมาณมาก สำหรับจำนวนในวันการอดอาหารขึ้นอยู่กับความมั่นใจของแต่ละคน บางคนอาจอธิษฐานอด สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วัน เก้า วัน ตามที่เห็นเหมาะสมกับตนเอง สำหรับนักปฏิบัติใหม่ ไม่ควรอดเกิน ห้า วัน การนอนนักปฏิบัติควรนอนวันละ สามถึงห้า ชั่วโมง ทั้งนี้เพื่อบำเพ็ญจิตให้ตื่นตัว เต็มเปี่ยมด้วยสติสัมปชัญญะเสมอ เพราะการนอนมากนั้นทำให้ประสาทมึน สมองชา กายอ่อนแรง เลือดไหลเวียนไม่ดี จิตใจเหนื่อยง่อย เสื่องซึม และหมดอะไรตายอยาก ไม่เป็นผู้ตื่นรู้ผู้เบิกบาน นักปฏิบัติจึงนอนแต่น้อย เพื่อปลุกจิตให้ตื่นอยู่เสมอ แต่หากใครถูกถีนมิทะ ความง่วงเหงาหานอนครอบงำอยู่เป็นประจำ ก็ลองอดนอนดู หากใครถูกความง่วงเหงา เสื่องซึมครอบงำอยู่ตลอดเวลา ก็อาจยืนหยัดขจัดอารมณ์ถีนมิทะนั้นด้วยการอดนอน ซึ่งมีวิธีการนี้ตรงกับการค้นพบทางจิตบำบัดที่พบว่าการให้คนนอนน้อยๆ และปลุกให้ตื่นแต่กลางดึกจะช่วยลดอาการของโรคจิตประเภท หดหู่ ท้อถอยลงได้ หรือเรียกว่า depressive โดยปกติแล้วอารมณ์ถีนมิทะเกิดจากสาเหตุ ห้า ประการคือ หนึ่ง ร่างกายเพลียจัดเพราะออกกำลังหักโหมเกินไป สอง กระเพาะตึงเครียดเพราะบริโภคอาหารมากไป สาม ใจหมกมุ่นอยู่กับความวิตกกังวลในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง สี่ ใจหดหู่ท้อถอย ห้า เสียสติเพราะของมึนเมา แม้เสพมานานแล้ว ฤทธิ์ของความมึนเมาอาจจะยังคงค้างอยู่ในรูปของความเคยชิน กดประสาทอยู่ ดังนั้นนักปฏิบัติผู้อธิษฐานอดนอนหนึ่งคืนก็ดี สองคืนก็ดี สามคืนก็ดี นักปฏิบัติใหม่ไม่ควรเกินสามคืน พึงเจริญธรรมต่อไปนี้ เพื่อขจัดความง่วงงุ่นที่อาจเกิดขึ้นได้คือ เวลาทำงานควรทำงานด้วยสติอันสำรวมอยู่ตลอด จะทำให้ร่างกายไม่เสียพลังงานมาก จะไม่เพลีย และในขณะที่มีสติ ก็จะมีปัญญาพิจารณาในงานที่กระทำโดยรอบคอบ มีความผิดพลาดน้อย หรือไม่บกพร่องเลย ตามกำลังสติปัญญาที่ตั้งไว้ชอบ รู้จักประมาณในการบริโภค พิจารณา กายคตาสติ ปรงสังขาร ทรงจิตตื่นรู้อยู่ด้วยความเบิกบาน บำเพ็ญฌานให้มาก เพื่อให้เกิดปิติหล่อเลี้ยงความตื่นรู้อันเบิกบานนั้น พรหมนั้นเสวยปิติเป็นอาหาร โดยไม่บริโภคธาตุหยาบๆเลย เจริญสัมปชัญญะให้แจ่มใส ในอุเบกขาอันตั้งมั่น จิตจะไม่หวั่นไหวไปด้วยเวทนาใดๆ หากนักปฏิบัติกระทำได้ดังนี้ ก็จะไม่ถูกความง่วงเหงาหานอนเข้าครอบงำ ซึ่งเป็นเหตุให้จิตเสียเวลาไปกับการหลับ เพราะในขณะที่หลับจิตจะหยุดการพัฒนาไปชั่วขณะ แต่หากผู้ใดแม้ปฏิบัติดังนี้แล้ว ยังรู้สึกว่ายากหรือยังไม่อาจ ขจัดความง่วงงุ่นไปได้โดยเด็ดขาด ก็ให้เลือกกระทำดังต่อไปนี้ หนึ่ง เดินจงกรมเสมอๆ หรือมีอะไรก็เดินอย่างเดียวไม่หยุดนิ่ง สอง แหงนดูดาวบนท้องฟ้า สาม เอาน้ำล้างหน้าหรือลูบตาบ่อยๆ สี่ สนทนากับเพื่อนพรหมจารีในเรื่องที่เป็นกุศล หรือในเรื่องที่เป็นอัศจรรย์ ห้า อยู่ในที่กลางแจ้งหรือท่ามกลางที่ชุมชน หก ถ้าอยู่กลางที่ชุมชนแล้วยังอาจหลับได้อีก ก็ให้เข้าไปอยู่ในถ้ำ ในป่าชันหรือป่าช้าที่หวาดกลัว ความกลัวจะทำให้ระวังตัว จิตตื่นรู้เสมอ เจ็ด หากกระทำดังกล่าวจนเคยชิน ไม่กลัวแล้วยังง่วงงุ่นอยู่อีก ให้เจริญกสิณไฟ กสิณแห่งแสง กสิณสีแดง หรือกสิณสีเหลือง กองใดกองหนึ่ง เมื่อได้พยายามตามนี้แล้ว นักปฏิบัติก็จะประสบความสำเร็จตามกำลังความเพียร โดยปกติแล้วนักปฏิบัติที่ปฏิบัติดีแล้วจะมีจิตใจ อันตื่นรู้เบิกบานอ่อนโยน เจรจาด้วยวาจาสุภาษิต อันมีลักษณะห้าประการคือ หนึ่ง เป็นสัจจะ สอง มีสาระประโยชน์ สาม ไพเราะอ่อนหวาน สี่ กล่าวออกจากใจจริงด้วยเมตตา ห้า เจรจาถูกตามกาล นักปฏิบัติที่ปฏิบัติได้ดีแล้วจะไม่พูดปด ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดใส่ร้าย และไม่นินทากัน แต่หากผู้ใดรู้สึกตัวว่าตนยังมีการพูดจาที่ไม่ดี อันควบคุมได้ยาก ก็พึงลองอดพูดดู การพูดนั้นเป็นกรรมสำคัญประการหนึ่ง วจีกรรมมีผลมากต่อจิตใจและวิถีชีวิต หากพูดดีก็จะได้รับผลดีอเนกอนันต์ เป็นที่สบายใจของตนเอง เป็นที่เกื้อกูลต่อสังคม และเป็นที่รักของคนทั้งหลาย หากพูดไม่ดีก็จะมีผลร้ายมาก ทำให้ผู้พูดฟุ้งซ่าน หวาดระแวง เสียพลังปราณ สูญกำลังภายใน และเสื่อมสติได้โดยง่าย ไม่เป็นที่เกื้อประโยชน์ต่อส่วนรวม และไม่เป็นที่รักที่ชอบใจของคนทั้งหลาย บางครั้งคำพูดที่พูดออกมาโดยไม่ได้ไตร่ตรองให้รอบคอบ อาจทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีในจิตใจของชนทั้งหลาย แม้คลื่นเสียงของคำพูดหมดไปแล้ว แต่ใจของผู้คนทั้งหลายยังดูดซึมความหมายไว้ในความรู้สึก ดังนั้นคำพูดจึงเป็นดาบสองคม หากใช้ดีก็จะให้ผลดี หากใช้ไม่ดีก็จะทำร้ายทั้งตนเองและทำลายสังคมได้ ด้วยเหตุนี้ใครที่ยังเป็นคนพูดปด พูดส่อเสียด พูดหยาบคาย พูดเพ้อเจ้อ พูดใส่ร้ายหรือชอบพูดนินทาผู้อื่น โดยควบคุมตนเองได้ยาก ก็ลองอธิษฐานจิตงดพูดดู จะกำหนดเวลาเป็นวัน สัปดาห์ หรือเดือนก็ได้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขจากใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ เมื่อฟังคลิปเสียงนี้อย่างดีแล้ว ก็จงลงมือปฏิบัติ และที่สำคัญควรศึกษากับการที่ได้มีครูบาอาจารย์ด้วย อย่าคิดเองเออเอง จนกิเลสมารนั้นคิดว่าตนเองเป็นพระอริยะเจ้า บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัว แม่ครูน้อยประตูธรรมห้าหนเหนือ ครูผู้ถ่ายทอดพุทธศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทางจิต ครูผู้เรียกคืนญาณบารมี ให้ผู้คนได้รู้จักกายในกายทิพย์กายแสงมากกว่า แปดร้อย ชีวิต เจริญสุขเจริญธรรม มีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นในทุกๆคนค่ะ อย่าลืมกดแชร์ออกไปเป็นธรรมทาน เพื่อให้จิตวิญญาณทั้งหลายได้ตื่นรู้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Hội Thượng Phật Bồ Tát. Thiên Thủ Thiên Nhãn Vô Ngại Đại Bi Tâm Đà La Ni. Nam mô Ấn.